ก็สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับช่อง Prach Gamer นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Ultra D Flasher นะครับผมของ Ultraman Decker นั่นเองเนาะ โอเคที่แบบ พี่ได้ Ultraman Decker ก็คือโอ้ย ไปเปิดไปโดนไปชนฝาผนัง แบบมีพี่ก็มีที่แปลงร่างอุลตร้าแมนเดกเกอร์ปลอมด้วยเนาะ เนี่ยครับนี่คือการ์ดที่มาจากของปลอมเนาะที่พี่ได้งานวันเกิดเนี่ย อันนี้ย่าพี่ซื้อให้เนาะ โอเคเดี๋ยวพี่จะให้น้องๆดูการ์ดปลอมกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยให้ดูการ์ดจริง อันนี้นะครับ Flash Type Strong Type Miracle Type เนาะ บาร์โค้ดก็ไม่มีค่าเหมือนกัน อ่ะอีกอีกตัวที่เหลือเนาะอ่ะมี Trigger เนาะอันนี้พี่ทำหยาบเองไดนา มาเป็น มอนดิเมนชั่นเนาะ บาร์โค้ดไม่มีค่าไม่มีอะไรเลย อีกตัวหนึ่งเนาะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูการ์ดแท้กัน อันนี้แบบ อันนี้ไม่ใช่อยู่ในเซ็ตเนาะ ผมเดี๋ยวพี่จะให้ดูการ์ดที่มาจากในเซ็ต ก็แล้วกันเนาะ พี่เดี๋ยวพี่ขอหาแป๊บนึง โอเคนะครับ อันนี้คือการ์ดจากในเซ็ตเนาะ เนี่ยครับเป็นการ์ดจากในเซ็ต อ่ามีเซต Trigger แล้วก็มีไทก้าก็มีไทก้าก็มาเนาะ ก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลับมาเดี๋ยวพี่ตอนนี้ก็เออพี่กลับมาแล้วเนี่ยครับอันนี้ตัวหนึ่งเป็นอุลตร้าแมนเนาะ โอเคจะมีการ์ดอีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็นเนี่ยครับ Flash Type แบบเหมือนในหนังอะ Strong Type Miracle Miracle Type แล้วก็ Dynamic Type มีหลายชุดเลยนะการ์ดเนี่ยอันนี้คือการ์ดอะไรก็ไม่รู้เนาะมีบาร์โค้ดเหมือนกันน้องๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปพี่ได้เลยนะ นี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ย ว่ามันคงไม่อ่านการ์ดหรอก Refresher แล้วก็แบบมีการ์ดอีกเยอะเลยโอเค เดี๋ยวพี่เล่นแต่ละใบกันเริ่มตั้งแต่ในเซตก่อนเนาะ ต่อก่อนที่จะเล่นเรามาดูโมเดลก่อนอันนี้ก็สัตว์ประหลาดเดี๋ยวพี่อยู่ในเซต เหมือนของคือของแท้เนาะ ถ้าพี่มีพี่ก็พี่ก็มีของปลอม เดี๋ยวพี่รีวิวให้ดูอ่ะเปิดสวิตช์ ไม่เข้าฟิล์มอะ ในเซตก่อนแฟลตไทครับ แล้วก็เดิน ด้านนี้ขึ้นลงนะ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ขอใช้มุมแล้วกัน จะให้ดูทุกใบเลยเนาะ ถ้าไม่ตาย เรียบร้อยครับไปหนึ่งไฟ ขอขยับตัวแป๊บหนึ่ง จะมีการ์ดทองด้วยเนาะ ต่อไปอิตาลีฮะ เรียบร้อยครับ ไทก้า อาจจะถึงยากหน่อยนะ เรียบร้อยครับ จากการ์ดจากในเซ็ตนะ อาจจะมี ตัวนี้นะครับที่ซ้ำกัน เดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกรอบก็ได้ <coughs> ไป การ์ดจากนอกเซ็ตบ้างเนาะ แฟลตไทยอะ อาจจะมีสกอตเทปแปะนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร Strong Type ครับ จะไป ไฟสีแดง ไฟสีแดงตกใจ พี่ตกใจ โอ้ยหนัก มือสั่นเลยสตองแท้สตองว่า Miracle Type ไปลงผ้าม่าน Dynamic Type มือสั่นเลยครับ ร่างสุดยอด เรียบร้อยครับ สามร่างหลัก จะมีตัวซ้ำนิดหน่อยเนาะ เนี่ยตัวที่ซ้ำ เล่นให้ดูอีกรอบก็ได้ คริสตัลโดนโต๊ะ ถึงถ้าไม่ตายแต่เบาไปหน่อย อุลตร้าแมนกิงกะครับ แต่จะมีแบบการที่เป็นบันไดไชน่ามาปนด้วย วันนี้พี่เล่นทำให้ถ่ายหรือยัง ขอเล่นให้เล่นอีกทีก็ได้ เล่นให้อีกทีนึงอะ เซตอัลฟาเอ็ก Trigger นะ Power Type กลับด้านมา ไฟสีแดงเหมือนเดิม เรียบร้อย เดี๋ยวไปเล่นต่อ เล่นให้หมดเลยไม่สนใจ สกายทริกเกอร์สกายไทยนะ อุลตร้าแมน Orb Origin เนาะ ตอนนี้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปดูที่ การ์ดสัตว์ประหลาดกันเลยครับ <coughs> สเฟียเมกาโลทอ ทำเสียงทำไม่ตาย ถ้าไม่ตายสั้นมาก โซเฟีย สเฟีย สิ่งถ้าไม่ตายก็สั้นอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นการ์ดทองกันเลยครับ อุลตร้าแมนนะครับ ถึงทำไม่ตายนะครับ ก็แบบเป็นอุลตร้าแมนตัวแรกของ อุลตร้าแมนตัวแรกที่มีชื่อเนาะ อุลตร้าแมนเซต original นะครับ กดตรงนี้ อุลตร้าแมนเซต Trigger Multi Type นะครับ เป็นอุลตร้าแมนที่ผมชอบอันดับที่สอง ไม่มันตีนะ โมสไทนะครับ โห เหมือนลิ้นมันพันกันอะ ถ้าไม่ตาย เรียบร้อยครับ มาเดี๋ยวเรามาดู การ์ดตัวนี้กันว่าเล่นได้ปะ อ้าวได้เลยเฮ้ย ลองแปลงร่าง อุลตร้าแมนอะไรนะ คือการ์ดอะไรไม่รู้มันเล่นก็ได้ โอเค มาเรามาลองการ์ดปลอมบ้าง ตัวนี้เลยเนาะ ลองการ์ดปลอมดิ อ่ามัน error เนาะ โอเค การรีวิวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปกันเนาะ โอเคไปดูกัน
Ultra Dimension! Ultraman Decker Flash Type!